เม้าท์ให้แซ่ด ดาราชายทำอุปกรณ์ ล่าสุด แฟนสาวพูดแล้วถูกเม้าท์ทำอุปกรณ์ จากที่ทราบกันดีว่าเติ้ล ณพล มีแฟนสาวสวยราวนางฟ้า ชไมพร บุตรไล หรือที่รู้จักกันในชื่อนิวนิว เอวเด้ง มีดีกรีซึ่งเป็นแชมป์โคโยตี้แห่งประเทศไทยปี สองพันสิบสอง ด้วย ท่ามกลางแฟนๆ ฮือฮาอย่างมาก คลิป คลิปที่พี่เติ้ลแกล้งโยนพี่นิวลงน้ำ ทำไมพี่เติ้ลอ้วนจัง แต่ต่อมาเห็นอีกคลิปพี่เติ้ลดูผอมจัง ล่าสุดนิวนิวเอวเด้งออกมาพูดแล้วว่าที่จริงร่างกายพี่เติ้ลไม่ค่อยดี เขาเพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปเมื่อนานนี้เอง เสียเลือดไปวันละประมาณสิบลิตร ได้เลือดกลับมาแค่ห้าถุงเอง นิวนิวอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเลยทำให้พี่เติ้ลซูบผอมนั่นเอง เลิกเหล้าแล้ว ตอนนี้พยายามให้เขาออกกำลังกาย ก็ค่อยๆพัฒนาดีๆขึ้นเรื่อยๆ พี่เติ้ลไม่ได้ทำอุปกรณ์นะคะ